วันนี้นะคะมี Money อยากชวนคุณผู้ชมมาใช้เงินทำงานกันนะคะมาดูกันว่ามีวิธีไหนบ้างเริ่มต้นจากวิธีแรกสุดง่ายสุดเลยก็คือการฝากเงินค่ะแต่เป็นการฝากเงินออมทรัพย์พิเศษนะคะที่มีสภาพคล่องเหมือนการฝากออมทรัพย์เลยแต่ผลตอบแทนหรือว่าดอกเบี้ยดีกว่าแต่ก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละธนาคารด้วยนะคะอีกรูปแบบก็คือแบบเงินฝากประจำนั่นเองนะคะแบบปลอดภาษีซึ่งส่วนใหญ่ก็จะมีระยะเวลา 24 เดือนสำหรับใครที่มีเป้าหมายชัดเจนก็ล็อกไว้เลยนะคะอยากมี 24,000 บาทในอีก 2 ปีข้างหน้าก็เก็บเงินเดือนละ 1,000 บาทฝากเข้าเงินฝากประจำแบบปลอดภาษีก็ได้ค่ะ 2 ก็คือตราสารหนี้นะคะซึ่งมีหลายประเภททีเดียวนะคะไม่ว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลที่รัฐบาลเป็นผู้ออกพันธบัตรภาคเอกชนหรือที่เขาเรียกว่าหุ้นกู้ซึ่งเอกชนเป็นผู้ออกนะคะซึ่งก็จะมีอันดับเครดิตหรือว่าเรตติ้งไว้คอยกำกับด้วยเรตติ้งมากดอกเบี้ยน้อยเรตติ้งน้อยดอกเบี้ยมากนะคะหรือถ้าใครไม่ถนัดลง2แบบก็ไปซื้อผ่านกองทุนรวมตราสารหนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะต่อมานะคะก็คือบรรดาสลากออมสินหรือว่าสลากธกส.นะคะนอกเหนือจากเราจะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการฝากเงินแล้วยังมีโอกาสลุ้นรางวัลทุกงวดด้วยนะคะซึ่งถือว่าถูกจริตคนไทยอย่างมากทีเดียวค่ะซึ่งก็แล้วแต่ระยะเวลานะคะ 3-5 ปีในการถือครองส่วนหน่วยเนี่ยก็ขึ้นกับสถานที่ด้วยอย่างสลากออมสินเนี่ยหน่วยละประมาณ 50 บาทนะคะส่วนสลากธกส.หน่วยละประมาณ 500 บาทนั่นเองค่ะต่อมาก็เป็นรูปแบบของประกันกันบ้างนะคะนั่นก็คือประกันสะสมทรัพย์ค่ะนอกเหนือจากเราจะนำเบี้ยประกันไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีได้แล้วนะคะยังเป็นการเก็บออมเงินในระยะยาวอีกด้วยเมื่อครบเวลาของกรมธรรม์ก็ได้เงินคืนเป็นเงินก้อนนะคะแล้วก็ได้เงินระหว่างทางดอกเบี้ยเนี่ยหรือว่าผลตอบแทนจะมากกว่าการฝากเงินเล็กน้อยนะคะแล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ของความคุ้มครองได้อีกด้วยใครสนใจก็ลองศึกษาเพิ่มเติมดูค่ะต่อมานะคะก็คือกองทุนรวมประหยัดภาษีค่ะมี 2 กองทุนนะคะก็คือกองทุน LTF นะคะหรือว่ากองทุนรวมหุ้นระยะยาวและกองทุน RMF นะคะหรือว่ากองทุนรวมเพื่อการเลี้ยงชีพค่ะ LTF เนี่ยต้องถือ 7 ปีปฏิทินนะคะส่วน RMF เนี่ยจะต้องลงทุนต่อเนื่องไปจนอายุ 55 ถึงจะสามารถถอนออกมาได้นะคะซึ่ง 2 กองทุนนี้มีข้อดีก็คือสามารถลงทุนควบคู่กับการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีแล้วก็วางแผนเกษียณไปในตัวได้ด้วยค่ะสุดท้ายคือการลงทุนในหุ้นนะคะสำหรับใครที่อยากได้ผลตอบแทนมากหน่อยต้องกล้าเสี่ยงหน่อยนะคะเพราะว่าหุ้นเนี่ยมีโอกาสทั้งขึ้นทั้งลงนะคะแล้วก็มีความผันผวนในราคาสูงทีเดียวดังนั้นใครสนใจการลงทุนในหุ้นต้องศึกษาข้อมูลให้ดีนะคะและเหล่านี้ก็คือวิธีการให้เงินทำงานซึ่งคุณผู้ชมสามารถค่อยๆเรียงระดับความยากง่ายไปปรับใช้กับตัวเองก็ได้ค่ะ